ครับสวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผมวันนี้มาคลิป ดาวมฤตยูย้ายนะครับผมดาวมฤตยูนั้นจะมีการย้ายวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมแต่ละราศีนั้นจะมีเกณฑ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมแต่คราวนี้ไม่ได้ดูร้ายเหมือนเดิมแล้วครับผมบอกได้เลยว่าสิ่งดีๆอะไรดีๆมีเกณฑ์ที่จะเข้ามากันนะครับผมครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมวันนี้วิวสวยๆเหล่านี้นะครับผม เซี่ยงไฮ้นะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ ที่มีการนำเรามาที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามีเกณฑ์อะไรกันบ้างของแต่ละราศีครับ
ครับมาที่การพยากรณ์กันนะครับผมดาวมฤตยูย้ายนะครับผมครับชาวราศีเมถุนนั้นมีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรบ้างนะครับผมครับชาวราศีเมถุนกันก่อนนะครับผมนี่อยู่ในตำแหน่งนี้กันนะครับผมชาวราศีเมถุนกันนะครับผมครับ ของเก่าเออต้องอาบอกกันว่าดาวมฤตยูนั้นย้ายทีหนึ่งนะครับผม เจ็ดปีหนึ่ง step ครับผมของเก่านะครับผมอยู่ใน step นี้นะครับผมจะมีการย้ายขึ้นมาในตำแหน่งนี้ ครับผมดาวมฤตยูเลยมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมแทนด้วยเลขศูนย์นะครับผม แล้วก็ย้ายมาอยู่ในเรือนของราศีพฤษภครับผมความหมายจะเป็นเช่นไรนะครับผมเราก็มาดูดาวเกษตรกันก็คือดาวหกนั่นเอง ดาวหกตัวนี้ ความหมายของมันเดี๋ยวก่อนจะเป็นความหมายดีกว่า เข้ามาในเรือนอะไรเรือนวินาศครับผมเรือนวินาศนั้นเป็นเรือนที่ไม่ค่อยดีเป็นเรือนที่อยู่ด้านหลังตัวเองเป็นอันดับแรกคือเป็นเรื่องของความลับก็ได้ เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ได้ ครับผม อ่ะแต่ คู่ลำดับที่บอกเมื่อกี้คือศูนย์ หกเข้ามาในตำแหน่ง ของวินาศตัวนี้ ความหมายของศูนย์ หกก่อนก็คือศูนย์ หกนั้นหมายถึงโชคลาภแบบฟลุกๆโชคลาภแบบ ได้มาง่ายๆโชคลาภ แล้วก็ การมีลักษณะโชคลาภง่ายๆนั้นก็เลยทำให้เรามีเงินเข้ามาง่ายๆแต่ลักษณะก็ใช้เงินนั้นออกไปง่ายๆเช่นเดียวกันเป็นลักษณะของคนที่เป็นลักษณะของเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนใช้เงินมือเติบนั่นเองนี่คือความหมายของศูนย์ หกนะครับผมแล้วก็เป็นลักษณะของการมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม อ่ะพอเรามามองปุ๊บอยู่ด้านหลังของตัวเองความลับก็ให้ระวังนะครับผม เรื่องของชู้สาวเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเป็นเสน่ห์ของเพศตรงข้ามเป็นความรักที่เก็บอยู่ลับๆอยู่ด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกัน ครับวินาศเมื่อกี้ที่เราบอกไป ว่าไม่ดี ด้านหลังนี้นะครับผมเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ให้ระวังนะครับผมว่ามีเงินเข้ามาปุ๊บ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาตามตัวไปไปเช่นเดียวกัน ครับ แต่วินาศแปลได้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือทางไกล เราก็จะมาบอกเคล็ดลับกันเลยว่า ถ้ามีลักษณะของการค้าขายการติดต่อ สื่อสาร แดนไกล ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายๆเลย ลักษณะเช่นนี้ ลองดูนะครับผมถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับดีลเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เรื่องพวกนี้อยู่ติดต่อต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติต่างภาษากันนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะดีที่จะทำความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาวราศีนี้ชาวราศีเมถุนกันนี้นะครับผม ครับโดยปกติเราก็ต้องบอกกันว่าดาวมฤตยูนั้น ตามหลักโหราศาสตร์ไทยเราทายอาเพศนะครับผมทายเพศภัยทายอาเพศนั้นให้ดูมฤตยูใครๆก็กลัวกันนะครับผมว่ามันจะไม่ดี แต่อันนี้เราก็บอกข้อดีกันไปแล้วครับผมว่าข้อดี เอาไปใช้ให้ถูกทางนะครับผม ลักษณะของศูนย์ที่อยู่ตรงนี้มฤตยูที่อยู่ตรงนี้ก็ เป็นลักษณะของไอเดียความคิดใหม่ๆ ถ้าเอาไปใช้ได้ถูกทางจะยิ่งดีนะครับผม ครับ ส่วนอันอื่นก็ยังคงไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นเรื่องของโชคลาภที่อยู่แดนไกลครับผมเป็นเน้นอย่างนี้มากกว่าว่าจะเป็นลักษณะที่ดีโชคลาภที่ได้มาง่ายๆนะครับผมจากเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนอันนี้ confirm ได้เลยว่าชัวร์แน่นอนว่ามีแน่นอนนะครับผม ครับ ก็นี่ก็คือคร่าวๆนะครับผมย้ายทีหนึ่งเจ็ดปีขอให้เอาไปใช้ให้ถูกทางนะครับผมชี้ทางให้แล้วครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับสำหรับชาวราศีเมถุนครับ
ครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ดาวมฤตยูกันนะครับผม ครับแต่ละราศีนะครับก็มีเป็นอย่างที่ว่ากันไปนะครับผม สิ่งดีๆเดี๋ยวกำลังรออยู่นะครับผมก็ให้ระวังเรื่องของการใช้เงินเท่านั้นแหละครับผม ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับวิวสวยๆนี้ผมขอขอบคุณทางสปอนเซอร์นะครับ หอไข่มุกด้านหลังเซี่ยงไฮ้นะครับผมครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ